ในชีวิตที่หมุนไปเร็ว เรามักถูกดึงไปจากอดีตและอนาคต จนลืมสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นตรงนี้ตรงหน้า ความยึดติดไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องใหญ่เสมอไป บ่อยครั้งเป็นสิ่งเล็กน้อยที่เราเก็บสะสมไว้ในใจ เช่น คำพูดแผ่วเบาที่ฟังแล้วฝังลึก ความผิดหวังครั้งหนึ่งที่ยังวนกลับมา ความคาดหวังที่รับมาจากคนรอบข้าง สิ่งเหล่านี้รวมกันเป็นภาระที่เราแบกไว้โดยไม่รู้ตัว ทำให้ใจเหนื่อย ไม่สดชื่น และไม่อาจเห็นความจริงอย่างชัดเจน ลองหยุดสักครู่และมองไปรอบข้าง สังเกตความคิด ความรู้สึก และภาพจำที่ปรากฏในใจโดยไม่ตัดสิน หากเราฝึกเห็นก่อน เราจะเริ่มรู้ว่า ความคิดและความรู้สึกเปลี่ยนแปลงได้ ไม่ใช่ตัวตนที่คงอยู่ถาวร การเห็นอย่างไม่ยึดติดจึงไม่ใช่การปฏิเสธความรู้สึก แต่เป็นการมองให้ชัดว่า อะไรคือของจริงในขณะนั้น และอะไรคือเรื่องที่เราเข้าไปยึดถือโดยไม่มีเหตุผล มีชายคนหนึ่งทำงานหนักจนวันหนึ่ง จู่ๆรู้สึกว่าชีวิตไร้ความหมาย เขาเริ่มเก็บตัวไม่อยากสนทนา แม้เพื่อนร่วมงานจะเข้ามาปลอบ เขาก็ยังวนเวียนกับคำวิจารณ์เก่าๆที่เคยได้รับเมื่อหลายปีมาแล้ว คำพูดเพียงไม่กี่คำกลายเป็นก้อนหินหนักที่เขายังไม่ยอมวาง เรื่องราวนี้สอนให้เห็นว่า บางครั้งปมในใจไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นใหม่ แต่เป็นการคัดลอกความเจ็บปวดเก่าๆ มาเปิดซ้ำแล้วซ้ำเล่า จนใจแห้งเหือด อีกครั้งมีหญิงสาวที่ไม่กล้าจะรักใหม่ เพราะภาพบาดแผลจากความสัมพันธ์เก่า เธอเล่าเรื่องซ้ำๆในใจ ประเมินผู้คนจากอดีต และตั้งกฎเกณฑ์ให้ตัวเองสูงเกินจำเป็น ผลคือเธอไม่ยอมเปิดรับโอกาสใหม่ ทั้งๆที่ปัจจุบันอาจมีคนที่จริงใจรออยู่ใกล้ๆ เรื่องนี้ชัดเจนว่า ความยึดติดกับอดีตปิดประตูโอกาสในปัจจุบัน ทางพุทธศาสนาสอนว่า ปัจจุบันคือสิ่งที่แท้จริง แต่การฝึกใจให้เห็นปัจจุบันต้องอาศัยการฝึกสติ การสังเกตโดยไม่ตัดสิน และการปล่อยที่มาจากปัญญา ไม่ใช่การหนี ไม่ใช่การหลอกตัวเอง เมื่อสติทำงาน เราจะเห็นความคิดเหมือนเมฆที่ลอยผ่าน แต่อย่าเข้าไปแก้ไขทุกเมฆที่ผ่านมาตลอดเวลา ปล่อยให้ผ่านไป แล้วหายใจเข้าออกอย่างรู้ตัว จะช่วยให้ใจไม่ถูกดึงกับเรื่องไม่จำเป็น การปฏิบัติที่ทำได้ทันที เริ่มจากการหยุดสั้นๆในแต่ละวัน หายใจช้าๆ สั้นๆ หายใจเข้า เป็นการรับรู้ หายใจออกเป็นการปล่อย ลองตั้งใจสักสองนาทีในตอนเช้าและตอนเย็น เพียงแค่นั้นจะช่วยให้มีพื้นที่ในใจที่ไม่ถูกครอบงำ นอกจากนี้ให้ฝึกเขียนความคิดที่วนเวียนลงในสมุด อย่าให้สติถูกย้ายไปอยู่กับการเก็บกด ความเขียนจะทำให้ภาพในใจเป็นรูปเป็นร่าง เมื่อตั้งเห็นเป็นรูป เราจะตัดสินใจปล่อยได้ง่ายขึ้น เมื่อต้องเผชิญกับความคิดที่เจ็บปวด ให้ถามตัวเองด้วยใจอ่อนโยน สิ่งนี้เป็นของฉันจริงหรือไม่ ฉันสามารถทำอะไรได้กับสิ่งนี้ในตอนนี้ หรือมันเป็นอดีตที่ฉันเอามาเล่นซ้ำโดยไม่มีประโยชน์ การถามแบบนี้ไม่ใช่การโทษตัวเอง แต่การฝึกความชัดเจน ถ้าพบว่าเป็นของคนอื่นที่เรารับมา ก็พิจารณาว่าจะคืนให้หรือวางมันลง การวางไม่ได้หมายความว่าลืมทันที แต่อาจหมายถึงหยุดให้มันกำหนดการกระทำและอารมณ์ของเราอีกต่อไป การพัฒนาเมตตาต่อทั้งตนเองและผู้อื่น เป็นอีกวิธีหนึ่งที่ช่วยให้ปล่อยได้ง่ายขึ้น เมื่อมีเมตตา ความโกรธและความอยากแก้แค้นจะค่อยๆลดลง เราจะมองเห็นความทุกข์ของคนอื่นเป็นเรื่องธรรมดา และไม่จำเป็นต้องยึดถือความเจ็บปวดเป็นอาวุธ การให้อภัยที่แท้จริง เริ่มจากเข้าใจว่าแต่ละคนล้วนมีบาดแผลของตนเอง การให้อภัยไม่ใช่การยอมรับการกระทำผิด แต่เป็นการปลดโซ่พันธนาการที่ผูกเราไว้กับอดีต ในทางปฏิบัติจริงๆ การปล่อยทีละน้อยได้ผลดีกว่าพยายามเปลี่ยนแปลงทีเดียวทั้งหมด เริ่มจากปล่อยเรื่องเล็กก่อน เช่น คำวิจารณ์เล็กๆที่ประทะเข้ามาในที่ทำงาน ปล่อยให้มันเป็นเพียงคำพูดหนึ่งในมหาสมุทรความคิดของเรา เมื่อทำได้แล้ว ขยายไปสู่เรื่องใหญ่ขึ้น เช่น บาดแผลความสัมพันธ์ หรือความคาดหวังที่ไม่ใช่ของเรา กระบวนการนี้สอนให้รู้จักความอดทน และความเห็นอกเห็นใจต่อการเปลี่ยนแปลงของใจ ลองฝึกการสังเกตตัวเองในสถานการณ์จริง เมื่อเกิดอารมณ์ขึ้น ให้หยุดสักวินาทีแล้วสังเกต ถามตัวเองว่า อารมณ์นี้มาจากความคิดใด แล้วให้ชื่อมัน เช่น กลัว เสียใจ โกรธ เหนื่อย สิ่งเล็กๆนี้ช่วยให้ใจไม่หลงเข้าไปในเรื่องนั้นจนกลายเป็นเรื่องใหญ่ การให้ชื่อเป็นการทำให้สิ่งที่มืดมนมีรูปร่าง เมื่อมีรูปร่างเราจะจัดการได้ง่ายขึ้น สุดท้ายจงจำไว้ว่าการปล่อยไม่ใช่การสูญเสีย แต่เป็นการเลือกสิ่งที่จะรักษาไว้ในใจ เพื่อให้ชีวิตเดินต่อไปได้เบาและชัด การวางลงบางเรื่องเปิดพื้นที่ให้ความยินดี ความสงบและปัญญาเข้ามาเติมเต็ม หากวันนี้รู้สึกหนัก ให้เลือกเรื่องหนึ่งที่ชัดเจน แล้วฝึกเห็นมัน แล้ววางมันอย่างใจอ่อนโยน ไม่ต้องรีบร้อน ผลลัพธ์จะมาเองเมื่อใจถูกฝึกบ่อยๆ ปิดท้ายด้วยการชวนให้ฝึกปฏิบัติง่ายๆ หายใจช้าๆ สงบสักสามครั้ง และในแต่ละการหายใจให้คิดว่าได้เห็นความคิดหนึ่ง แล้วปล่อยมันออกไป หายใจเข้า เห็น หายใจออก ปล่อย ทำแบบนี้วันละหลายครั้งจนเป็นนิสัย แล้วจะพบว่าโลกภายนอกยังเหมือนเดิม แต่โลกภายในเริ่มเปลี่ยน เป็นที่ที่รู้สึกปลอดภัย เบา และเปิดกว้างสำหรับสิ่งใหม่